และนี่ก็คือห้องของเรานะคะ ว้าว วิวดี มุมถ่ายรูปก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะมากินร้านนี้นะคะ Oh my gosh เป็นเมนูเดียวที่มีในร้านนะคะคือ เราก็ถึงปารีสแล้วนะคะ แล้วเราก็มา buy ticket ตรงนี้เนาะ แล้วเขาก็จะมีแบบกระดาษแบบนี้ แล้วก็มีแบบการ์ดด้วย แต่ว่าถ้าแบบการ์ดเนี่ยที่สามารถเติมเงินได้เนี่ย มันก็จะประมาณต้องจ่ายเพิ่ม สอง ยูโรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยโอเค ซื้ออันนี้ก่อน เพราะมันอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ก็คือ สี่ ยูโรนะคะ เราก็ถึงห้องกันแล้วนะคะ และนี่ก็คือห้องของเรานะคะที่ปารีสเนาะ ก็โอเค แล้วก็เย็นนะคะ ไม่มีแอร์แต่ว่าเย็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้วิวนี้ ว้าว วิวดี ฮัลโหล จริงๆเขามีวิวแบบเห็นหอไอเฟลนะคะ แต่ว่าจองเต็มหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ It's nice I like it.
You like it, I know. Because I
เราพักที่ไอบิสนะคะทุกคนก็จะอยู่ที่เขต สิบห้า ใกล้สถานีมาก คือสถานีเราอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินออกมา แล้วก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเนี่ยถึงหอไอเฟลนะ เดี๋ยวเราไปหอไอเฟลกัน ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านขนมนะคะ แถวโรงแรมเนาะ เดี๋ยวเรากินอะไรรองท้องนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราเดินไปหอไอเฟลกัน ซึ่งเราก็จะเดินไปตรงนี้เลยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า โลเนาะ อันนี้เราก็ซื้อ
But it's hot now.
เอ่อพิซซ่ารองท้องนะคะ ไปก่อน Like the visit bus. ก็คือเดินมาเนี่ย เรารู้สึกว่าเออแบบบ้านเมืองมันสะอาดนะทุกคน แล้วก็เราได้ยินว่ามันจะต้องได้กลิ่นฉี่ใช่ไหม ก็ไม่ได้กลิ่นฉี่ แล้วก็รู้สึกว่าผู้คนก็ nice อะไรเงี้ย แล้วก็เอ่อตำรวจเดินเยอะแยะเลยนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผลพวงจากโอลิมปิกค่ะ มันก็เลยทำให้แบบเออมันดูสงบเนาะ แต่เราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะมันจะเข้าไปดูหอไอเฟลได้หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกลิ่นอายโอลิมปิกมันยังอยู่นะคะ เหมือนเขายังไม่ได้เก็บแบบ backdrop อะไรเลยนะคะ นี่นะคะ เรากำลังจะเดินไปใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ แปดร้อย เมตรก็จะถึงแล้วนะคะ มาดูกัน คนเราเริ่มเห็นหอไอเฟลแล้วนะคะ เห็นปะ ทุกคนเห็นไหม มาดูกันว่าเราจะได้ถ่ายรูปหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะไปเดินเล่นริมแม่น้ำเชน ทุกคนคือแบบเหมือนฝันน่ะคือเราเคยเอ่อใส่ไว้ใน bucket list นะคะว่าปารีสเนี่ยหอไอเฟลก็คือเป็นหนึ่งสิ่งที่อยากมาเนาะนี่ทุกคน น้องเนี่ยนะคะทุกคนแบบว่าใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปแม่น้ำเชนกัน เดี๋ยวจะเดินแบบไปหา spot ถ่ายรูปนะคะ เนี่ยเราก็เดินเลียบหอไอเฟลมาเลย ข้ามถนนมาถ่ายตรงนี้นะคะ ถ่ายที่ฝั่งตรงข้ามนะคะ โอเค เดี๋ยวเราข้ามถนนไปตรงนี้ เขาก็จะปิดถนนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกัน แม่น้ำเชน อันนี้ก็คือมุมหอไอเฟลจากฝั่งตรงข้ามนะคะ เราข้ามแม่น้ำเชนมาเนาะ มุมถ่ายรูปก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะถ่ายรูปตรงนี้เนาะ ถ้ามันไม่ย้อนแสงจะสวยกว่านี้อีกนะคะ
Yeah, I saying like go in this direction.
เดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านอาหารนะคะ หิวข้าวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน นี่นะคะ เราจะมากินร้านนี้นะคะ คนเยอะมาก Do you think we can get? Oh my gosh! <laughs> Oh my God, what should we do? ทุกคนตอนนี้เราก็ต่อคิวอยู่นะคะ คือจริงๆร้านเปิดหกโมงครึ่งแล้วตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งเนาะ แล้วคือแบบแถวยาวมาก จะได้กินไหม มาลุ้นกัน เรามารอคิวตั้งแต่ทุ่มสามสิบเจ็ดนะคะ ตอนนี้ก็สองทุ่มสามสิบเจ็ด ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ ที่เรารอมา แล้วก็แถวก็ยังยาวเหมือนเดิมนะคะ ยาวไปถึงแบบข้างหลังเลย เรามาดูกันว่าอาหารจะเป็นอย่างไร Yes
Yeah, fine.
ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไง
Yeah, I think they have this now.
เนี่ย อันนี้เป็นเมนูไวน์นะคะ เป็นไวน์แล้วก็เครื่องดื่มเนาะ เขาก็จะเสิร์ฟสลัดก่อนนะคะ มาพร้อมกับขนมปังเนาะ เราก็สั่งไวน์มานะคะสั่งแบบครึ่งขวด อันนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นเมนูเดียวที่มีในร้านนะคะ คือเขาจะขายแค่นี้เนาะ เราก็กินอันนี้ อันนี้เราสั่งแบบ medium rare มานะคะ อืม อันนี้คือเขาเสิร์ฟเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ เขาจะเสิร์ฟสองครั้งเนาะ ครั้งแรกแล้วก็ครั้งนี้นะคะ แล้วก็จบแล้ว ทุกคนดูความยิ่งใหญ่ของเขาสิ แล้วคือยิ่งดึกนะ คนก็ยิ่งเยอะมากเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันที่สองที่ปารีสค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ก็เดินจาก hotel ประมาณ สามจุดหก โล ประมาณ สี่สิบเจ็ด นาที ก็เยอะอยู่ แต่ว่าก็อากาศมันดีนะคะ อากาศแบบไม่ร้อนเลย ลมเย็นตลอด เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆกัน แล้วดูว่าจะมีอะไร แต่เราไม่ได้น่าจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็น่าจะแบบอยู่แค่รอบๆ ถ่ายรูป เราเดินผ่านตรงนี้นะคะ คือเขาก็จะเอาแบบเหมือนภาพเก็บตกของโอลิมปิกเนี่ยมาติดไว้ให้ดูแบบตั้งแต่นานแล้ว แล้วก็จะมีธงแบบของแต่ละประเทศแขวนไว้แบบนี้นะคะ เดินมาก็ยังเห็น Eiffel Tower อยู่ใหญ่มากจริงๆ เราก็จะเห็นหอไอเฟลจาก museum ก็ยังมี stadium อยู่ Museum des Bas Reliefs อากาศดีมากทุกคน ตำรวจก็น่ารักมาก <laughs> Okay, let's tell people about this place. Tell people about this place. What it's about.
Do you know?
No.
So this is the place, like, uh, but I don't know anything more.
<laughs> You have to read inside. So we will read inside first.
Okay. Okay, so I don't know about anything about this, but I will go inside and let you know, guys. Like, is, is it worth to visit or not?
Got it free.
Or what's the, or what's the, <laughs> yeah, yeah, it's free. The biggest thing is it's free, so you can easily come.
It doesn't matter it's worth or not.
Yeah, so it's free, of course.
But it's beautiful. You can see Eiffel.
Yeah, but it's beautiful. You can see Eiffel Tower from here.
And uh,
But I saw outside, I think it's about war, war weapon.
ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อนนะว่ามันคืออะไร แต่ว่าข้างในน่าจะมีบอกว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
Hello everyone. So I just asked the tour guide,
อืม
uh, not tour guide, I think the museum guy, and he told me about like it's Napoleon's, it's about war weapons, uh, and there's entry fees also.
อืม
Unfortunately, if you wanna see everything, then you have to pay,
Pay allow.
and uh, it's around fifteen euro,
อืม
and you can see all the war weapons and the
อืม
dead body of someone.
History
Yeah.
<laughs> body of someone.
Uh, yeah, I, I, I don't remember he told about uh, like someone's dead body is here.
Uh, they keep อืม
Yeah, that's all I think. Let me see how far I can go without ticket. Okay, <laughs> bye. Hey.
อันนี้ก็คือสะพานนะคะที่แบบสวยอะชื่อสะพานอะไรไม่รู้ เราจะเดินข้ามสะพานนี้ไปที่ลูฟกัน เราก็ถึงตรงรั้วของพิพิธภัณฑ์ลูฟแล้วนะคะ อากาศร้อนแต่คือพอมันมีต้นไม้แล้วมันทำให้เย็นนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศาเนาะก็กำลังดีเลยนะคะ เราก็ถึงกันแล้วนะคะ ก็จะเดินอีกประมาณ หก นาทีนะคะโหแล้วแบบมีคนมาเล่นดนตรี เปิดหมวก คนเราถึงแล้ว ในที่สุดก็ได้มาเห็น นี่แหละค่ะทุกคน คนเยอะมาก Did you see the light? เราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ลูฟค่ะ อันนี้คือคนต่อคิวนะคะ เข้าพิพิธภัณฑ์นะ แต่เราไม่ได้เข้านะคะ คนเยอะมาก แต่อยากเข้าอยู่แต่คิดว่าน่าจะบัตรน่าจะเต็มนะคะ ทุกคนดูรูปนี้นะ คนเยอะมากทุกคน คืออยากไปเที่ยวแบบเยอะกว่านี้ แล้วก็อยากไปสถานที่แบบที่ยอดฮิตที่เขาแบบเช็คอินถ่ายรูปกัน แต่คนเยอะมากไม่ไหว เออเห็นแล้วเหนื่อย แต่ว่าตั้งแต่มาเที่ยวฝรั่งเศสเนาะ ตอนนี้ก็สองวันแล้วยังไม่เจอคนที่แบบใจร้ายอะเจอประตูอ่านชื่อไม่ออกนะคะ อีกแล้ว แล้วนะ เดินตรงมาเรื่อยก็คือเห็นเลยแบบสวยอ่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่ คนแบบเยอะสุดๆเลย
Two eight point eight kilometers.
ภาพคือยมอีกแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะเรามันสวยไปหมดแหละที่นี่สวยแบบสวยมากๆ แต่พอคนเยอะอ่ะมันก็แบบเหนื่อยอ่ะเออก็รีบถ่ายรูปก็รีบกลับนะคะ ไม่ได้แบบถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะเพราะว่าขี้เกียจเบลอหน้าคนนะคะนี่ทุกคนอันนี้ก็แบบเป็น ถนนที่เราเดินมานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอไอเฟลเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเรานะคะนี่ถ้าเกิดใครมาเที่ยวเอ่อที่ปารีสเนี่ยก็สามารถมาพักที่ไอบิสสิบห้า ได้นะคะ มันก็จะมีอีกอันนึงก็คือ สิบสาม เนาะแต่ว่าเราคิดว่าเออสิบห้า น่าจะสะดวกกว่านะคะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่า สิบสาม เนี่ยอาหารเอเชียจะเยอะกว่านะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่อยู่ที่ปารีสแล้วมะรืนนะคะ ก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ คิดถึงอาหารไทยมากบนสิบเจ็ด วันของการเดินทางนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ คือเราไม่แน่ใจว่าที่ปารีสเนี่ย คือเขา ไม่มีแอร์หรือเปล่าเนาะในทุกโรงแรมเนาะ แต่อย่างไอบิสเนี่ยไม่มีแอร์เลยนะคะ แล้วก็ที่สวิตเซอร์แลนด์เราก็รู้จากเพื่อนเนาะว่าเขาก็ไม่มีแอร์อยู่แล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสิ่งปลูกสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นใครขี้ร้อนนะคะ ถ้าจะมาช่วงซัมเมอร์ก็คิดก่อนแล้วกันเนาะ แต่เราคิดว่าที่ปารีสยังอากาศดีกว่าเอ่อที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์กับเอ่อที่ออสเตรียนะคะ เพราะมันยังเย็นกว่านะคะ แล้วก็เราใกล้ถึงโรงแรมแล้ว ไอเฟลยามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มสี่สิบเจ็ดนะคะทุกคน ตอนสี่ทุ่มเนี่ยหอไอเฟลเขาจะก็จะเปิดไฟตรงนี้นะคะ แบบวิบวับวิบวับห้านาทีเนาะ แล้วทุกคนจะมีเวลาห้านาทีนะคะในการถ่ายรูป อันนี้นะคะคือสิ่งที่ ทุกคนรอคอยนะคะ เขาก็จะเปิดประมาณสี่ทุ่มเนาะ ทุกคนก็จะแบบมานั่งรอกันตรงนี้นะคะ แล้วคือมีเวลาห้านาทีนะคะ สวัสดีเช้าวันสุดท้ายที่ปารีสค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไป Cathedral Notre Dame de Paris นะคะ ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วย เราเดินจากโรงแรมนะคะ ก็ประมาณ สี่ โลเนาะ แล้วก็หลังจากไปเดินแถวนี้เสร็จนะคะ เราก็จะไปกินข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งต่อ แต่เดี๋ยวบอกว่าชื่ออะไรเพราะว่าจำไม่ได้นะคะ แล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปช้อปปิ้งนะคะ ว่าจะซื้อรองเท้า ทุกคนจะบอกว่าอากาศที่ปารีสดีมากๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาเข้าห้องน้ำนะคะ ซึ่งไอห้องน้ำแบบนี้มันจะมีอยู่ทั่วมุมของปารีสเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันว่างเนี่ยไอตรงนี้มันจะขึ้นสีเขียวนะคะ แต่ตอนนี้มีคนเข้าอยู่มันก็จะขึ้นสีแดง แล้วเขาจะมีให้กรอกน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปลองใช้ห้องน้ำดู สีนี้นะคะ เขากำลังทำความสะอาดอยู่เนี่ยค่ะ พอมันเป็นสีฟ้าคือเขากำลังทำความสะอาดข้างในอยู่นะคะ ถ้าเป็นสีเขียวเราถึงจะเข้าได้เนาะ เดี๋ยวลองเป็นสีเขียวก่อนนะคะ อ่าเสร็จแล้วเห็นไหมคะ มันจะเป็นสีเขียว แสดงว่าเราเข้าได้แล้ว แล้วก็แตะเอามือไปแตะแบบนี้เลยนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ อ่าเขาก็จะเปิดเข้ามาแบบนี้เลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นที่ล้างมือ เป็นโถฉี่นะคะ เป็นทิชชู่ ทิชชู่เราก็สามารถทิ้งลงในโถเลยนะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สามารถเหมือนแบบเป็นเซ็นเซอร์นะคะ มันก็จะมีสองเลเวลเนาะ ถ่ายหนักถ่ายเบาข้างบนนะคะ นี่แล้วเราก็กด แล้วก็ให้เขาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ออกได้เลยแผนที่หอไอเฟลเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คือจะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโซนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโซนเนาะ คือจะเป็นเหมือนก้นหอยอะแล้วอันนี้คือเราอะอาศัยอยู่ตรงนี้นะคะ หอไอเฟลก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้เราเดินมาที่ฝั่งนี้นะคะ อ่าทุกคนเราก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็แบบเหมือนเขาโดนไฟไหม้นะคะ เราก็จะไม่ได้เห็นแบบว่าเต็มๆนะคะ
Super fresh sinasabon sa akin.
ตรงนี้นะคะ ทุกคนมหาวิหาร ก็ส่วนส่วนตรงนู้นจะถูกไฟไหม้ไปนะคะ แล้วก็เขากำลังบูรณะอยู่นะคะ แล้วก็
Wow.
ตรงนี้ก็จะแบบเหมือนเป็นคลองเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ที่เราเดินมานะคะ แหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารเยอะไว้ดีมากทุกคนถ้าเกิดใครอยากมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิกิพีเดียกันนะคะ ก็อาสนะวิหารนอร์ทดามแห่งปารีส ปัจจุบันวิหารเนี้ยก็ยังใช้เป็นโบสถ์โรมันคาทอลิกนะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของ cathedral ของ Archbishop แห่งปารีสนะคะ เขาบอกว่าอาสนะวิหารนอร์ทดามถือว่าเป็นโบสถ์ที่สวยงามที่สุดในลักษณะกอธิกแบบฝรั่งเศส ตรงนี้นะคะก็จะมีการแบบถ่ายรูปเนาะแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ อยู่ที่จุดมหาวิหารเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยถ่ายรูปกล้องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ <laughs> นี่ก็จะถ่ายแบบนี้เลยนะคะ อ่า จากนั้นกระดาษก็จะปริ้นออกมาตรงนั้น ถ้ามีเวลามาเดินเล่นนอร์ทดามนะ คือเมืองน่ารักมาก แล้วก็ของขายเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนาะไวดีมากเลยนะคะ ก็เดินมานะคะทุกคน สี่ กิโลจาก hotel คือทุกคนสามารถซื้อตั๋วแบบ one day trip หรือว่าแบบรายครั้งเนี่ยมาก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ La Maison Rose นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารเนาะ เราถึงร้านแล้วนะคะ เหนื่อยมาก มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคิวไหม เราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะ จะเป็นโต๊ะข้างนอกเนาะตรงนี้ แล้วคนก็เยอะมาก เมนูแรกนะคะ แซลมอน something นะคะ
I don't like it.
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน นี่นะคะทุกคน อืม
How did you roll? It stick to my finger.
อืม It's good you คอร์สที่สองมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อนะคะ แล้วก็ potato เนาะเขาก็จะเสิร์ฟกับ potato นะคะ อืม เนื้อจะมีความแบบเปื่อยๆนะคะ นุ่มนิ่ม ถ้าสมมติเขาเสิร์ฟขนมปังมานะคะ เอามา dip กับน้ำซอส น้ำที่ราดมากับสเต็กอะเนี่ย มันจะอร่อยมากแบบเอามา dip กับน้ำซอสแบบนี้นะคะ แล้วก็อืมอืมคือทุกร้านเลยนะ ก็คือถ้าเขาเสิร์ฟขนมปังมา แล้วมีน้ำซอสของสเต็กหรืออะไรก็แล้วแต่เอามา dip เอามาแบบป้ายแล้วก็กินเลยนะคะ คือเราเห็นคนฝรั่งเศสบางคนอะป้ายจนแบบจานเรียบอะไรเงี้ยแล้วนะคะ macchiato แล้วก็ชีสเค้กนะคะ เขาบอกว่าชีสเค้กอันเนี้ยมันเป็นแบบคือชีสเค้ก homemade นะคะ กินมาก ดูดิ Good.
Like coffee?
Yeah, like coffee.
But people didn't order this one, huh?
อืม So good. อืมเราก็กินเกือบเสร็จแล้วนะคะนี่ อยากแนะนำให้ทุกคนมานะ search คำว่า La La Maison Rose สำหรับเราเราว่าไม่ไกลอะขนาดเราเดินมาประมาณห้าหกโลอะเรายังเดินมาเลยทุกคนก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ คนถ่ายรูปเยอะมาก อาหารอร่อยชอบ ที่นี่นะคะก็จะเป็นหมู่บ้านที่แวนโก๊ะมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะคะ ก็จะมีแบบว่า history บอกมากมายเลยนะคะ แล้วก็สามารถอ่านได้เราก็ได้รองเท้า On มานะคะ จริงๆรองเท้า On ก็คือมาจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะแต่ว่าที่ปารีสถูกกว่านะคะ เราก็เลยซื้อจากที่ปารีสนะ แล้วก็tax refund ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ เราซื้อมาสองคู่เลยนะคะ คนละคู่ เราไปดู Shop On ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วหนึ่งก็คือเอ่อตอนนั้นอะร้านจะปิดแล้วก็เลยไม่มีเวลาคิดนะคะสองก็คือเหมือนจะแพงกว่าออนไลน์เนาะเราก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวเราจะซื้อออนไลน์แบบสั่งออนไลน์ดีกว่า เรารู้แล้วว่าเราชอบโมเดลไหนรุ่นไหนเนาะพอมาที่ปารีสเราเจอ Shop On นะคะแล้วก็เข้าไปดูปรากฏว่าเออมันถูกกว่า แล้วปรากฏกับว่าเช็คในออนไลน์เนี่ยมันไม่ค่อยมีไซส์ที่เราต้องการนะคะ เราก็เลยโอเค ซื้อเลยก็ได้ก็ได้มา เดี๋ยวเรากำลังจะปิดทริปปารีสนะคะ ด้วยการไปกินอาหารญี่ปุ่นที่เราซื้อไปกินที่โรงแรมเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราก็ซื้อจากร้านนี้แหละ แต่วันนี้เราจะมานั่งกินที่นี่ เนื่องจากว่าเมื่อวานเราดูไฟที่หอไอเฟลเนาะ แล้วก็ร้านมันจะปิดแล้วก็เลยได้แค่ take away แล้วก็ take away ไปกินที่บ้าน แล้วก็วันนี้รู้สึกชอบก็เลยโอเค แบบกลับมากินอีกที่ร้านนะคะ ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะกลับมาที่ปารีสอีกนะคะ แบบชอบอะชอบทุกอย่างเลย นี่เดี๋ยวเรามากินร้านนี้กันนะคะ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ เราขอปิดคลิปปารีสที่ตรงนี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบายปารีสแล้วเจอกันอีก